เปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยแล้วนะครับสำหรับ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max กระบะอัปเกรดสมรรถนะจาก Standard ในราคาย่อมเยาวกว่าเวอร์ชัน Raptor ที่สำคัญคือถูกกว่าตัวท็อปเดิมอย่าง Wildtrak ถึง เจ็ดหมื่นหกพัน บาท เนื่องจากเป็นการใช้พื้นฐานจาก เอ็กซ์ แอล ที นั่นเอง โดยรายละเอียดจะมีดังนี้ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดสมรรถนะช่วงล่างใหม่ เพิ่มความสามารถในการลุยได้มากขึ้น เริ่มจากล้ออัลลอยลายใหม่สีเทาดำ สิบเจ็ดคูณแปด นิ้ว ออฟเซ็ตบวก สี่สิบสอง มิลลิเมตร ช่วงล้อซ้ายขวากว้างขึ้น สองจุดหก เซนติเมตร ยาง All Terrain เค โอ ทู จาก บี เอฟ ขนาด สองหกห้าทับเจ็ดสิบ เปลี่ยนโช้คอัพด้านหน้า monotube จาก Fox ขนาด สอง นิ้ว และด้านหลังพร้อม sub tank จาก Fox ขนาด สองจุดศูนย์ นิ้วเช่นกัน ระยะใต้ท้องรถมากขึ้นกว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล ที ประมาณ สอง เซนติเมตร เพียงเท่านี้ก็สร้างความแตกต่างให้กับตัวรถได้แล้วนะครับ พร้อมความโดดเด่นอีกระดับด้วยการตกแต่งกันชนหน้าและหลังสีเทาดำ เบ้าแก้มด้านข้างสีเทาดำ กระจังหน้าพร้อมอักษรฟอร์ด บันไดข้างแบบใหม่สไตล์ออฟโรด เคลือบกันลื่นและรอยขีดข่วน ติดตั้งคิ้วซุ้มล้อขนาดเล็ก โรบาร์เหล็กสีดำ ขุมพลังจะติดตั้งเป็นตัวสูงสุด คือดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรไบเทอร์โบ ให้กำลัง สองร้อยสิบสาม แรงม้า ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพัน รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด และขับเคลื่อนสี่ล้อ มีเฟืองท้ายดิฟล็อกด้วยนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสาร แตกต่างด้วยเบาะปักอักษร เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max พร้อมหุ้มหนังและหนังกลับอัลคันทาร่า เพิ่มสวิตช์ออฟโรด เอ ยู เอ็กซ์ หก จุด เพื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นไฟสปอตไลท์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีหน้าจอสัมผัส แปด นิ้ว Cruise Control ความปลอดภัยจะมีตัวช่วยการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถล ลดความเสี่ยงการพลิกคว่ำ ช่วยขึ้นทางลาดชัน และเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ราคาค่าตัว Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่า Wildtrak เจ็ดหมื่นหกพัน บาท และถูกกว่า Ranger Raptor ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบรถปิกอัพสไตล์นี้จากโรงงาน ทั้งยังมีการรับประกันเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง เป็นระยะเวลานาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรครับ